กลิ่นนี้เป็นกลิ่นของผู้ชายหอมเลยคิดว่าควรจะเก็บไว้ที่น้องพล
คออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ฉีดไว้ที่หูไง
คือน้ำหอมนะคะต้องอยู่ตามจุดชีพจรต่างๆกลิ่นจะได้ไม่หายทุกครั้งที่ชีพจรเต้นมันจะได้กลิ่นพี่เลือกหลังใบหู How is it right the
คุณรู้เรื่องสองคนน่ะ
ไปต่อกันเลยนะครับกับบททดสอบที่3ครับ
หมา เหลืออันเดียวแล้วนะ
เราชอบท่าเขาอะ
เอามาครับสำหรับบททดสอบที่3นะครับบททดสอบนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่จะช่วยเสริมภาพลักษณ์และเสน่ห์กับทุกๆคนสิ่งนั้นคือ น้ำหอมครับ
นี่ ไปมาบ่อยเอาบอกกันเลยค่ะว่าน้ำหอมที่ขายอยู่ในปัจจุบันทั่วไปก็มีหลากหลายแบรนด์หลากหลายเกรดหลายราคาขึ้นอยู่กับกลิ่นแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ผลิตค่ะแต่ว่ารายการของเราอย่างที่บอกไปไฮโซมากๆน้ำหอมที่เรานำมาให้ทดสอบในวันนี้ต้องไม่ธรรมดาค่ะเพราะมันคือ น้ำหอมที่แพงที่สุดในโลก
สวัสดีครับผมบอสธนบัตรมารายงานตัวกันอีกเช่นเคยครับผมและของไฮโซที่เราจะไปตามหาวันนี้นะครับก็คือน้ำหอมที่แพงที่สุดในโลกโอ้โหจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปตามหากันที่นี่เลย M Quartier ไปกันเลยครับผม โอ้โหถึงแล้วครับคุณผู้ชมร้านเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับที่แห่งนี้เนี่ยมีโจทย์ที่เรามาตามหากันอยู่ด้วยนั่นก็คือน้ำหอมที่แพงที่สุดในโลกเรียกได้ว่าแพงถึงขั้นถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Record เลยล่ะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปตามหากันเลยดีกว่าครับ น้ำหอมตัวนี้ได้ชื่อว่าเป็นน้ำหอมที่แพงที่สุดในโลกซึ่งเหตุผลที่แพงก็เพราะว่าผลิตจากวัตถุดิบที่หายากจากทั่วทุกมุมโลกจึงทำให้กลิ่นนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆเลยล่ะครับ และในรอบนี้เรามีน้ำหอมให้เหล่าดาราได้ทายกันทั้งหมด3ขวดด้วยกันเหล่าดาราจะต้องทายกันล่ะครับว่าน้ำหอมขวดไหนคือน้ำหอมที่แพงที่สุดในโลก
คุณเคยใช้น้ำหอมแพงที่สุดกันราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ก็ประมาณ 3-4 พัน นี่ก็ถือว่าแพงแล้วเวลาซื้อ
ใช่ 3-4 พันถือว่าแพงแล้วนะ
แพงแล้วเหรอ
แพงแล้ว
วายหนูเล็กใช้แพงกว่านั้น
ซีซีละ3 บาทค่ะ
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
เท่าไหร่นะ
ซีซีละ3 บาท ค่ะ
ซีซีละ3 บาท
50 บาทได้หลายกลิ่นเลย เมื่อก่อนเคยขายน้ำหอมซีซี
อ๋อ
เป็นคนชอบน้ำหอมมากเหมือนกันค่ะชอบซื้อเยอะๆอะไรเงี้ย ก็จะรู้ว่ากลิ่นเนี้ย มันคือกลิ่นแพงหรือกลิ่นถูกจะรู้เลย
ดมกลิ่นแล้วรู้เลยเหรอรู้เลย
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมีน้ำหอมนะครับมาให้ทดสอบทั้งหมดนะครับ3ขวดด้วยกันนะฮะต้องหาว่าขวดไหนนะฮะคือน้ำหอมที่แพงที่สุดในโลกนั่นเอง
ได้เลย
เอาละ
และอย่างที่บอกครับข้อนี้นะครับถ้าตอบถูกนะฮะแจก2โบ นะฮะซึ่งคนที่จะลงมานะฮะพี่ต้นหอมนะครับพี่หนูเล็กคุณบอลแล้วก็คุณพลครับ
เชิญค่ะ นี่เขาแบบว่าเชิญคนที่เป็นกูรูแล้วก็ชอบน้ำหอมลงมาหมดเลยนะเนี่ย
เชิญครับเชิญครับ
ตรงกลางเลยค่ะ
มาเลยนะครับสำหรับ น้ำหอม ขวดแรกครับ
น้ำหอมขวดที่1ค่ะเทสได้
โทษนะคะขวดเสียหรือเปล่าคะ
เอาฉีดไม่ออกเหรอ
ใช่
คุณอย่าตะแคงเยอะ
ซีซี3 บาทมันไม่เป็นอย่างนี้เหรอฮะ
น้ำหอมขวดนึงเนี่ย1เบอร์เนี่ยเราสามารถให้คุณในเนี่ย4คนเลือกได้แค่1คนเท่านั้นฉีดน้ำหอมเนี่ยติดไว้ที่ตัวคุณได้คุณกลับไปตรงนั้นปุ๊บเพื่อนอาจจะอยากดมของคุณอะไรอย่างเงี้ยแบ่งให้เพื่อนดมได้ให้ฉีดได้ที่ตัวคุณอ่ะ
ไม่ได้กลิ่นนะ
ฉีดตามชีพจร
อ่ะ อันนี้ฉีดเก็บไว้ก่อนนะเบอร์1เป็นยังไงคะกลิ่นนี้พี่หอม
เป็นน้ำหอมผู้หญิงค่ะ
กลิ่นเหรอ
แล้วก็กลิ่นน้ำหอมไม่ค่อยโหลนะ
เนาะ
น้ำหอมเนี่ยครับมันเหมือนฟีโรโมนของมนุษย์เลย
ครับ
คือเขาจะเอากลิ่นที่เหมาะกับตัวเรา ออกมาใช้มันเป็นแบบเหมือนเป็นแรงดึงดูดเวลาถ้าเราฉีดน้ำหอมผู้หญิงเงี้ย มันก็ไม่ match แต่ถ้าเราผู้ชายฉีดน้ำหอมผู้ชายมันก็จะดึงดูด
สุดยอด
น้องพลน้องพล
ดี
เป็นยังไงคะ
ผมดมแล้วมันกลิ่นผู้หญิงใช่ไหมแล้วมันแบบ
หวาน
มันความนุ่มอ่ะมันมีความนุ่มมันไม่ได้แบบ แหลมขึ้นมาแบบแสบจมูก
ตอนฉีดก็จะหอมกลิ่นหอมแรงแต่พอฉีดไปสักพักสะบัดสะบัดไป กลิ่นเขาอ่อนลงอ่อนลงอันเนี้ยราคา 1,300 บาท
โอ้ เป็นคนที่วิเคราะห์ตัวเลขกลมๆ
อันนี้ finish like how do you want thing brown best enough and fresh you work land
ฉีดเวลานอนเตียงมีเบสด้วย
เอาอีกเอาอีก
ขวดต่อไป
โอเค
เอามาขวดต่อไป
ขวดแรกจำให้ดีนะครับ น้ำหอมขวดที่2มาครับ นี่นะฮะ แม่ค้านะฮะเคยขายน้ำหอมมาก่อน
อันนี้กลิ่นแรงมากๆค่ะ
อ่ะ เป็นยังไงคะอันนี้กลิ่น
พลเป็นไงฮะพล
กลิ่นนี้กลิ่นแรง
แรง
แรกอะชัดไปถึงตรงนู้นเลยอะ
กลิ่นแรงเหมือนกับผู้ชายชอบใช้นะกลิ่นเนี้ย
เป็นกลิ่นผู้ชาย
ใช่ค่ะ
นี่เป็นกลิ่นแบบอาเซียแก่ๆ
โอ้โห
เอาบอกเลย 80% ของแขกที่เข้ามาหาหอมเนี่ย
ใช้กลิ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราจะเจอกลิ่นนี้ตามโรงน้ำชา
บอลเป็นยังไงอันนี้กลิ่นออกแป้ง
แป้งกลิ่นแบบกลิ่นสปอร์ตจริงๆครับกลิ่นแรง
คือกลิ่นเนี้ยถ้ามันผสมกับเหงื่อเรามันจะออกเปรี้ยวได้เลยเนาะ
หรอเป็นเปรี้ยวเลยเหรอ
มันจะมีแบบ
จะฉุนแรงด้วยความที่กลิ่นนี้เป็นกลิ่นของผู้ชายหอมเลยคิดว่าควรจะเก็บไว้ที่น้องพล
คออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ฉีดไว้ที่หูไง
คือน้ำหอมนะคะต้องอยู่ตามจุดชีพจรต่างๆกลิ่นจะได้ไม่หายทุกครั้งที่ชีพจรเต้นมันจะได้กลิ่นพี่เลือกหลังใบหู
ฉีดเลยฉีดเลย
คุยรู้เรื่องสองคนน่ะ
รถเมย์คุยบ้างไหม
นั่นดิสมองสปิกสมองไปอะไรกันไปรู้เรื่อง
เดี๋ยวจะจมูกจะเสียซะก่อนอ้าวขวดที่3มาครับ
เหมือนเราเคยได้กลิ่นนี้อ่ะ
อ้าวเคยได้กลิ่น
กลิ่นเหมือนกลิ่นเหล้าบรันดี
โอ้โหลึกล้ำมากคิดว่าใส่อะไร
ตัวเนี้ยคือหนูคิดว่าจะแพงที่สุดมีสีที่แตกต่างแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยน่าจะเป็นรากไม้
โอ้
รากไม้นะ
มันน่าจะมาจากรากไม้
รากไม้ไม่ใช่ประเทศไทยรากไม้จากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
พี่หอมขำอะไรฮะดูเหมือนจะคิดต่าง
พี่หอมเคยได้กลิ่นน้ำหอมจากรากไม้ไหมคะ
ไม่อะค่ะเคยได้กินแต่โสมอะค่ะถ้ารากไม้
แต่ผมว่าอันนี้รู้สึกว่ามันแพงนะ
อ๋อเหรอ
ด้วยความ
ส่วนประกอบ
เดี๋ยวถ้ามันไปอยู่ที่ตัวน่ะจะต้องดมอยู่ที่ตัว
ใช่
ลึกอะ
ลึกใช่ไหมรู้สึกว่าอันนี้มันลึก
ตอนนี้รู้แล้วว่าจะเลือกอะไร
เลือกอะไร
No
เขาไม่บอกเขายังไม่บอก
เลือก no
no เขายังไม่บอกอ่ะประจำที่แล้วก็ไปแบ่งกันดมได้เลยนะครับ